วันอังคารที่ หนึ่ง มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เวลา เก้านาฬิกา นางอุรีรัตน์ เจริญโต อธิบดีกรมความร่วมมือระหว่างประเทศ นายแพทย์บัญชา สรรพโส นายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดตราด นายแพทย์วินัย บรรจงการ ผู้อำนวยการโรงพยาบาลตราด นายแพทย์ภานุวัฒน์ โสพลเลิศพงศ์ รองนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดตราด พร้อมคณะ ร่วมพิธีส่งมอบอาคารผู้ป่วยฉุกเฉิน อาคารซักฟอกและโรงนึ่ง ณ โรงพยาบาลเกาะกง จังหวัดเกาะกง ราชอาณาจักรกัมพูชา โดยมีนายเซรงฮง รองผู้ว่าราชการจังหวัดเกาะกง และนายแพทย์เฮเลซอน ผู้อำนวยการโรงพยาบาลเกาะกง ให้การต้อนรับ ทั้งนี้สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดตราด ได้ดำเนินโครงการความร่วมมือด้านสาธารณสุขร่วมกับจังหวัดเกาะกง มาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสามสิบสอง ทั้งด้านการเฝ้าระวัง ป้องกัน ควบคุมโรค การพัฒนาศักยภาพบุคลากรทางการแพทย์ การพัฒนาระบบส่งต่อผู้ป่วย การสนับสนุนอุปกรณ์เครื่องมือทางการแพทย์ สำหรับการก่อสร้างอาคารดังกล่าว ได้รับการสนับสนุนงบประมาณจากกรมความร่วมมือระหว่างประเทศ กระทรวงการต่างประเทศ ภายใต้แผนความร่วมมือเพื่อการพัฒนาไทย กัมพูชา สาขาสาธารณสุขเพื่อให้บริการแก่ประชาชนชาวเกาะกง รวมถึงประชาชนชาวกัมพูชาในพื้นที่ใกล้เคียง และจะเป็นส่วนหนึ่งที่จะทำให้ระบบส่งต่อผู้ป่วยที่ฝ่ายไทยและฝ่ายกัมพูชามีความมุ่งมั่นร่วมกันที่จะพัฒนาระบบให้มีประสิทธิภาพระหว่างคู่จังหวัดชายแดนไทยกัมพูชาให้มีความสมบูรณ์และส่งผลประโยชน์แก่ประชาชนทั้งในฝั่งกัมพูชาและฝั่งไทยได้อย่างเต็มที่
ដែលជាអំណោយដ៏ថ្លៃថ្លាបំផុតរបស់ទីភ្នាក់ងារប្រតិបត្តិការអន្តរជាតិថៃតៃកានៃព្រះរាជាណាចក្រកម្ពុជានៃព្រះរាជាណាចក្រថៃនៅក្នុងមន្ទីរពេទ្យខេត្តកោះកុងនៅ
ขอรายงานความเป็นมาของการก่อสร้างอาคารผู้ป่วยฉุกเฉิน อาคารซักฟอกและโรงนึ่ง โรงพยาบาลเกาะกง โดยสังเขปดังนี้ โรงพยาบาลตราดและโรงพยาบาลคลองใหญ่ จะมุ่งมั่นสนับสนุนร่วมพัฒนาทีมบุคลากรทางการแพทย์ของเกาะกง
ខេត្តត្រាតដោយមន្ទីរ
គោរពលោកស្រីអ៊ីរីរ៉ាត់ចរន្តោអគ្គនាយកនៃអគ្គនាយកដ្ឋានសហប្រតិបត្តិការអន្តរជាតិនៃក្រសួងការបរទេសនៃរាជាណាចក្រ។
កាន់។
ប្រទេសជិតខាងយើង ស្រឡាញ់រាប់អានគ្នាដូចបងប្អូន
ค่ะเราก็เป็นเหมือนประเทศติดกันเหมือนประเทศพี่น้องค่ะคือเรามีการร่วมมือกันติดต่อกันค่ะเหมือนพี่น้อง
แล้วก็เรียนท่านเอ่อ เอ่อรองผู้ว่าราชการจังหวัดเกาะกงนะคะ ท่านนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดตราดนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดเกาะกง ผู้อำนวยการโรงพยาบาลเกาะกง และแขกผู้มีเกียรติทุกท่านทั้งสองฝ่ายนะคะ ทั้งฝ่ายกัมพูชาและฝ่ายไทยค่ะ
ค่ะ ต่อไปนะคะเป็นรองผู้ว่า ราชการจังหวัดเกาะกงค่ะ ค่ะ ก็ท่านสุดท้ายคือท่านอธิบดี ก็ตัดขาดไปเลยนะคะ ค่ะ เป็นพิธีเปิดไปเลยค่ะ ค่ะ
มีมี ไอ ซี ยู ทั่วไปแล้วก็ ไอ ซี ยู
ผ่าตัด อ๋อ ที่นี่ก็รองรับฉุกเฉิน ฉุกเฉินทั้งหมดแล้วก็ผ่าตัดเล็กที่นี่
ครับครับ
ก็มี มีเตียงสำหรับ observe หมายถึงว่า
ព្រមបន្ទាន់ទូទៅครับ
เตียงสังเกตอาการผู้ป่วย ไอ ซี ยู ก็ plan ไว้สามแปลนเนี่ยเป็น ไอ ซี ยู มันมันต้องมีระบบออกซิเจนมีอะไรอย่างเงี้ยมันจะต้องพร้อม
ប្រាប់ថាគួរតែមានប្រព័ន្ធ
แล้วก็ให้มี
យកទៅតទឹកចេញទៅទៅ
ขอยืนขยับเข้ามาหน่อยนะคะ ค่ะ ขอบคุณค่ะ
เอ่อมีไลน์ไหมคะ?